สวัสดีทักทายกันจ้า เสียงนกกาเหว่า ก้าก้าก้า เสียงนกก้าก้า อมาภรณ์Channel ค่ะ สวัสดีทักทายกันค่ะคุณผู้ชม ภาพแจ่มเชียววันนี้ มะละกอเก็บไป3ลูกแล้วค่ะ เก็บมา3ลูกแล้วค่ะ มะละกอมะละกอกล้วยส้ม ครึ้มฝนครึ้มฝนค่ะคุณผู้ชมครึ้มฝนค่ะ สวัสดีค่ะน้องทีเค ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้วันพุธเนาะ โอเคค่ะ น้องทีเคขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับจ้า TK Channel ค่ะ TK Channel มาทักทายพี่อมาภรณ์ค่ะ วันนี้ให้ชม มะละกอกล้วยมะละกอกล้วย ตรงต้นกล้วยก็จะมีโหระพา แล้วก็ต้นมัลเบอรี่ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ มัลเบอรี่ กล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทอง ต้นมัลเบอรี่สูงเท่าต้นกล้วยแล้วค่ะ สูงมากๆ เดี๋ยวอาภรณ์ก็จะโน้มกิ่งลงมา โน้มกิ่งลงมา เพื่อที่จะได้เก็บลูกง่ายๆ วันนี้อากาศดีจังค่ะ ครึ้มฝน ครึ้มฝน อ้าว ลมพัด ไม่ใช่ฝนจะตกหรือ <laughs> เหมือนฝนจะตก ว่าจะออกไปถอนหญ้า ฝนทำท่าจะตกซะแล้ว อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ฝนตกตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงทั้งคืนนะคะ ทั้งคืน แต่ตกเยอะช่วงเย็นช่วง 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ตกเรื่อยๆ พักนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะสุ